One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พอดีที่โชว์ไปข้างหน้าก็คือว่าผลงานที่ไปโชว์รูมที่พวกรถหรูๆต่างๆเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้าเนาะ เครื่องซักผ้า เอ้ยไม่ใช่เครื่องอบผ้าขอโทษ เครื่องอบผ้าก็ประมาณ 30 กิโลเนาะ ปกติแล้วซักแล้วก็อบผ้าทั้งวันเนาะแต่ตอนนี้ไม่มีงานก็อบผ้าส่วนตัวไปก่อนอบผ้าขนหนูไปก่อน ก็ใช้ก๊าซนะใช้ก๊าซไม่ได้ใช้ไฟ ก็ต่อท่อก๊าซเข้ามาเนาะก็นี่แหละหนึ่งผลงานก็คือว่าเครื่องอบผ้ามันจะเสียงดังมาก ถ้าว่ามีผ้าอบทั้งวันก็จะดังนี่แหละตื้ออยู่ทั้งวันนั่นแหละนี่ก็เครื่องซักผ้าเนาะซักผ้าประมาณเครื่องใหญ่ก็ประมาณ 30 กิโล เครื่องเล็กก็ประมาณ 10 กิโลเนาะ 10 กิโลนี้เครื่องเล็กเนาะอันนี้เครื่องใหญ่ เครื่องใหญ่ อันนี้ก็ 30 กิโล Waschmaschine für 30 Kilo. Vorher viel Arbeit, ne? Jetzt nicht so viel. Nee, jetzt hat keiner mehr, jetzt ruhig. <laughs> Ganz Welt ruhig, ne? นี่ก็คือเครื่องอบผ้าอีกอันหนึ่งอันเล็กเนาะ Trockenmaschine เนี่ยอยากจะขายอยู่นะ เครื่องอบผ้าอันเล็กนะอยากจะขาย ไม่รู้ใครจะสนใจบ้าง แต่มันต้องต่อแบบว่าท่อแบบต่อสายแบบโรงงานเนาะ อันนี้คือรถเบนซ์เขาให้มาสกรีนชื่อเขาเนาะ สกรีนชื่อเขาแล้วก็มันเป็นผ้าสองชั้นเนาะสองชั้น นี่ก็นั่นแหละก็คือว่านี่มันเสร็จแล้วผ้าไว้ผ้าสองชั้นนะ สวมง่าย จ้าสวัสดีค่ะ